เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อโปรแกรมจาก AI สามารถออกมาที่โลกจริงได้และโปรแกรมตัวนี้มันก็ต้องการแก้แค้นผู้สร้างแล้วก็มนุษย์ทุกคนและสุดท้ายใครจะเป็นคนหยุดไอ้โปรแกรมตัวนี้และคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Matrix ภาคที่ 3 ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย VP Shop ใครที่อยากมีเสื้อเท่ๆใส่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ทางร้านก็มีอยู่ 3 ลายให้เลือกแบบเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อยืด street oversize เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้า cotton แท้ 100% ราคาต่อตัวแค่229 บาทเท่านั้น ถ้าสั่ง 2 ตัวก็ส่งฟรีไปเลย ถ้าสนใจก็คลิกได้ที่ลิงก์ไลน์ช็อปด้านล่างหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย ถ้าเกิดว่าใครถูกใจลายไหนก็สั่งเสื้อกับแอดมินของ VP Shop ได้เลยครับ หลังจากที่นีโอได้สู้กับพวกหุ่นยนต์มาจนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ฟื้นเลยแต่ว่าจากการตรวจสอบอาการหลับของนีโอมันก็ไม่ใช่อาการโคม่าด้วยซ้ำและคลื่นสมองแบบนี้เหมือนว่าเขายังอยู่ในโลกของแมทริกแต่ว่าตอนนี้นีโอเขาก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับโลกของแมทริกเลยมอร์เฟียสเองเขาก็รู้สึกได้ว่ามันแปลกๆเขาก็ลองให้เพื่อนของเขาลองค้นหานีโอในโลกของแมทริกดูแต่พอค้นไปก็ไม่เจอเหมือนกันทุกคนก็คิดว่าจะไปเจอได้ไงเพราะว่านีโอยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยและนอกจากเรื่องที่นีโอยังไม่ฟื้นยังมีเรื่องหุ่นยนต์ที่จะมาถึงไซออนในอีก20 ชั่วโมงอีกทุกคนก็ต้องเตรียมการรับมือกับสงครามให้พร้อมแล้วอยู่ๆเซรับเขาก็ติดต่อมาเขาบอกว่ามอร์เฟียสต้องมาเจอกับเทพพยากรณ์ด่วนเลยและส่วนนีโอที่รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเขาก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ส่วนคนที่อยู่กับเขาก็แค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาตีซาตีเธอก็บอกว่านีโอไม่ควรมาอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่คนทั่วไปจะมาอยู่แต่ว่าที่นี่เราสามารถนั่งรถไฟไปที่แมทริกได้และคนที่จะพาเราไปเขาก็มีชื่อว่าเทนแมนทางด้านทรินิตี้กับมอร์เฟียสทั้งสองคนก็มาเจอกับเทพพยากรณ์แต่พอเจอหน้าเทพพยากรณ์ทรินิตี้ก็ถามว่านี่เธอเป็นใครเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเธอเองไงคือเทพพยากรณ์ใช่เหรือว่าภาค1ภาค2ไม่เห็นหน้าเป็นงี้เลยเทพพยากรณ์ก็บอกว่าตอนนี้นีโอเขาไม่ได้อยู่ในแมทริกหรอกและเขาก็ไม่ได้อยู่ที่โลกจริงด้วยแล้วที่ที่นีโออยู่ตอนนี้ก็คือโลกระหว่างแมทริกกับโลกของเครื่องจักรในโลกนั้นก็มีคนควบคุมอยู่ชื่อว่าเทนแมนเทนแมนก็จะเป็นคนพาพวกโปรแกรมเข้าออกโลกของแมทริกและเทนแมนเขาก็ทำงานให้กับเมโลวินเจียนแน่นอนว่าเมโลวินเจียนเขาก็ต้องการล่านีโออยู่เหมือนกันเพราะงั้นเราต้องหาตัวของนีโอให้เจอก่อนเทนแมนและเซรับเขาจะพาทั้งสองคนไปหาเทนแมนเองทางด้านนีโอที่ได้เจอกับครอบครัวของซาตีทั้ง3คนนี้ที่จริงล้วนแต่เป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งนั้นและพวกเขาก็กำลังรอเทนแมนมารับเพื่อไปที่เมทริกและทางด้านเซรับตอนนี้เขาก็พาทั้งสองคนมาเจอกับเทนแมนพอเทนแมนเห็นพวกเขาก็รีบไล่ลงไปจากรถไฟแต่พอทั้ง3คนไม่ยอมลงได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงเองเทนแมนเขาก็รีบหนีไปขึ้นรถไฟอีกขบวนหนึ่งแต่ว่ารถไฟพวกนี้มันจะมาตรงเวลาเป๊ะๆเพราะงั้นเขาต้องดูนาฬิกาให้แน่ใจว่ารถไฟมาถึงเมื่อไหร่นาฬิกาพ่อคุณก็เยอะซะด้วยมึงดูเรือนไหนเนี่ยพอรถไฟมาถึงเทนแมนเขาก็โดดข้ามไปเลยจากนั้นเทนแมนเขาก็หายตัวไม่อยู่ที่นี่แล้วและส่วนทางด้านนีโอตอนนี้รถไฟก็มาพอดีเขาก็เลยอาสาช่วยถือกระเป๋าให้นีโอเขาก็กล่าวว่าจะได้ขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปที่แมทริกพอเทนแมนเห็นนีโอเขาก็จำนีโอได้เขาก็ว่าแล้วทำไมไอ้สามคนนั้นถึงตามล่าเขาเพราะว่านีโอมาอยู่ที่นี่นี่เองนีโอเขาก็ขอขึ้นรถไฟไปด้วยถึงไม่ยอมเขาก็จะขึ้นอยู่ดีเทนแมนก็ไม่ยอมหรอกถ้าเกิดว่าเมโลวินเจียนไม่อนุญาตเพราะงั้นนีโอต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดพอนีโอไม่ยอมเทนแมนเขาก็เลยซัดนีโอ เทนแมนบอกว่าเขาเป็นคนสร้างที่นี่เองเพราะงั้นเขาใหญ่สุดในโลกนี้สุดท้ายนีโอเขาก็ถูกทิ้งไว้ที่นี่เหมือนเดิมนีโอเขาก็ลองวิ่งตามรถไฟดูดิว่าจะไปได้ไหมแต่พอเขาวิ่งไปตามรางรถไฟก็มาโผล่อยู่ที่เดิมงงเลยกูมันอะไรครับเนี่ยทางด้านพวกมอร์เฟียสพวกเขาก็คิดจะไปหาเมโลวินเจียนเพื่อช่วยนีโอออกมาแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องมาจัดการลูกน้องของเมโลวินเจียนก่อนไอ้พวกนี้ก็เก่งซะด้วยเดินธรรมดาไม่ได้ต้องเดินบนเพดานแต่สุดท้ายทุกคนก็โดนเก็บหมดอยู่ดีแล้วพอเมโลวินเจียนเห็นทั้ง3คนอยู่ที่นี่เขาก็ถามว่ามาทำอะไรกันครับเนี่ยถือปืนมาแค่นั้นคิดว่าจะพอยิงคนที่นี่หมดหรือไงทั้ง3คนก็ไม่ได้กะสู้อยู่แล้วพวกเขาก็กะมาเจรจาเพอร์เซปเมียของเมโลวินเจียนทำไมมันทะลุกว่าภาคที่แล้วอีกวะเนี่ยทั้ง3คนที่มาที่นี่พวกเขาก็ไม่ได้อยากมาสู้พวกเขาก็แค่ต้องการมาเจรจาด้วยเมโลมันก็ยื่นข้อเสนอให้ถ้าอยากได้ตัวนีโอคืนมันก็ต้องมีของมาแลกเปลี่ยนกับเขาและของที่เมโลวินเจียนอยากได้ก็คือดวงตาของเทพพยากรณ์นั่นไงกูว่าและเสียเวลาต่อรองกับไอ้นี่จริงๆทั้ง3คนก็เลยจัดให้พอต่อยกันไปต่อยกันมาทินิตี้ก็เอาปืนมาจ่อหัวเมโลได้เอาไงดีพวกเราถ้าลั่นขึ้นมานี่หัวพวกเราก็ลั่นเหมือนกันนะเนี่ยทินิตี้บอกว่าอยากต่อรองมากใช่ไหมงั้นเอางี้ส่งตัวนีโอมาไม่งั้นก็ตายกันที่นี่ให้หมดเพอร์เซฟก็แนะนำว่าทินิตี้เธอพูดจริงถ้าไม่มีทางเลือกเธอฆ่าพวกเราทุกคนแน่ทางด้านนีโอที่กำลังนึกอยู่ว่าเข้ามาที่นี่ได้ยังไงถ้าเกิดว่าเขามาที่นี่ได้เขาก็น่าจะกลับออกไปได้เหมือนกันระหว่างที่กำลังนึกอยู่มันก็มีรถไฟขบวนหนึ่งเข้ามาจอดที่นี่และทินิตี้เธอก็มากับรถไฟขบวนนี้ด้วยพอช่วยนีโอออกมาได้พวกเขาก็จะกลับไปที่โลกเดิมแต่ลิงบอกว่าเขายังหาข้อมูลของนีโอไม่เจอเลยมอร์เฟียสก็ไม่เข้าใจว่าหาตัวนีโอไม่เจอได้ไงมันก็นั่งอยู่หลังเขาเนี่ยส่วนนีโอที่ยังมีเรื่องคาใจอยู่เขาก็คิดจะไปหาเทพพยากรณ์อีกรอบหนึ่งแล้วพอได้เจอกับเทพพยากรณ์เขาก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเทพพยากรณ์ถึงไม่บอกเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังทั้งเรื่องที่เทพพยากรณ์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชี้นำผู้ปลดปล่อยแล้วก็ให้ผู้ปลดปล่อยเป็นคนทำลายแมทริกแล้วไหนจะเป็นเรื่องของผู้สร้างแมทริกอีกเรื่องนี้เทพพยากรณ์ก็ไม่ได้บอกทำไมต้องหลอกให้เขาคิดว่าถ้าสู้จนถึงจุดนั้นจะจัดการพวกจักรกลได้ซะอีกและทำไมเขาถึงมาที่โลกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กแถมในโลกจริงเขายังจัดการพวกหุ่นยนต์ได้อีกเรื่องพลังของนีโอก็เพราะว่าพลังของคุณขยายออกไปนอกโลกได้โดยมีตัวกลางก็คือหุ่นยนต์พวกนั้นส่วนเรื่องอื่นเธอก็บอกไม่ได้เหมือนกันแล้วเรื่องที่ผู้สร้างบอกว่าจะฆ่ามนุษย์ทุกคนให้หมดบนโลกนี่เขาต้องทำยังไงหรือว่าเขาต้องทำตามข้อเสนอของผู้สร้างคนนั้นเรื่องนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับที่นีโอเลือกไม่ว่านีโอจะเลือกยังไงสุดท้ายสงครามนี้ก็จะยุติลงเธอก็แนะนำอะไรให้อย่างหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ก็คือสมิธอีกไม่นานสมิธจะมีพลังมากพอที่จะลบทุกอย่างได้สมิธเขาก็เหมือนกับนีโอนั่นแหละแต่แค่อยู่ขั้วตรงข้ามกันตอนนี้เบนคนที่โดนสมิธควบคุมเขาก็เพิ่งตื่นขึ้นมาส่วนนีโอเองเขาก็กลับมาที่โลกจริงทางด้านเทพยากรเองตอนนี้เธอก็รับเลี้ยงดูซาตีเอาไว้และระหว่างที่เซรับกำลังไปส่งซาตีพวกสมิธพวกเขาก็บุกเข้ามาที่นี่และดูเหมือนว่าสมิธมันจะจับตัวทั้งสองคนไปแล้วพอเขามาหาเทพยากรสมิธมันก็เปลี่ยนเทพยากรเป็นตัวมันเองแต่ดูเหมือนสมิธมันจะตกใจด้วยซ้ำที่เทพยากรกลายเป็นเขาแล้วเทพยากรที่กลายเป็นสมิธมันก็ดันหัวเราะออกมาอีกและทางด้านเบนคนที่โดนสมิธสิงร่างทุกคนก็พยายามถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมคนที่ออกมาป้องกันถึงตายหมดแล้วมีเบนรอดแค่คนเดียวเบนก็บอกแค่ว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำมันเหมือนกับว่ามีช่วงหนึ่งที่ความทรงจำของเขาหายไป กัปตันเขาคิดว่าถามไปก็คงไม่มีประโยชน์ทีนี้พวกเขาก็เลยมุ่งหน้าไปที่ยานของเนโอบิซึ่งยานของเนโอบิเองก็ถูกหุ่นยนต์โจมตีแต่พอมาถึงที่นี่โชคดีที่เธอไม่ได้เป็นอะไรทางด้านไซออนเองตอนนี้ก็มีการอพยพคนเพื่อเตรียมทำสงครามทางด้านมอร์เฟียสพวกเขาก็วางแผนทำสงครามกับหุ่นยนต์เหมือนกันแต่นีโอก็เดินมาบอกทุกคนว่าเขาขอยานลำหนึ่งเขามีที่หนึ่งที่จะต้องไปให้ได้มอร์เฟียสเขาก็ถามว่านีโอจะไปที่ไหนอีกนีโอเขาก็บอกว่าเขาจะไปที่เมืองที่หุ่นยนต์อยู่ทุกคนก็คิดว่าตลกและจะไปที่นั่นเนี่ยนะตลอด100 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครเข้าใกล้เกิน100 กิโลด้วยซ้ำลองคิดดูดิว่าเมืองนั้นมีหุ่นยนต์เฝ้ายามอยู่กี่ตัวมอร์เฟียสเขาก็นึกว่าเทพพยากรณ์สั่งมาซะอีกนีโอก็บอกไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดเองกัปตันเขาก็ไม่ยอมเพราะว่ายานลำนี้เป็นยานของเขาถ้าให้นีโอเอายานไปพังเล่นเขาเอาไปยิงหุ่นยนต์ยังดีกว่าอีกไนโอบีก็เลยเสนอว่างั้นก็เอายานของเธอไปแล้วกันแล้วแต่เลยบ้ากันไปหมดแล้วกูกลับเมืองดีกว่าและส่วนสมิธในร่างของเบนตอนนี้เขาก็กำลังโดนรักษาเพื่อฟื้นความทรงจำอยู่แต่อยู่ๆเบนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากจำเรื่องทั้งหมดได้ล่ะจริงๆเรื่องนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเขาก็แค่กดระเบิด EMP ก่อนที่หุ่นยนต์จะมาโจมตีและจากนั้นหุ่นยนต์มันก็มาฆ่าพวกเขาจนหมดแค่นั้นเองเธอเข้าใจแล้วว่าเบนคือคนทรยศแต่ว่าเธอก็โดนเบนเก็บไปก่อนคนแรกและทางทรินิตี้เธอก็ไม่เข้าใจว่านีโอจะไปที่นั่นทำไมนีโอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขารู้แค่ว่าเขาต้องไปที่นั่นเพราะงั้นทรินิตี้เธอก็เลยจะไปด้วยสรุปก็มีแค่ทรินิตี้คนเดียวที่จะไปกับนีโอแต่พอทั้งสองลำแยกทางกันอยู่ๆยานที่ทรินิตี้ขับมันก็สตาร์ทไม่ติดเธอคิดว่าสงสัยเป็นเพราะฟิวส์ของยานถูกดึงออกแน่เลยพอทรินิตี้ลงมาเช็คฟิวส์มันก็ถูกดึงออกจริงๆสมิธที่อยู่ในร่างเบนมันแอบขึ้นยานลำนี้มาด้วยทรินิตี้เธอก็พยายามหนีออกมาเพราะเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้คือสมิธและส่วนพวกมอร์เฟียสที่ขับยานออกมาได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็เพิ่งรู้ว่ามีลูกเรือคนหนึ่งโดนฆ่าตายและทุกคนก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของเบนแน่ๆเพราะว่าแม็กกี้อยู่กับเบนเป็นคนสุดท้ายพวกเขาก็แยกย้ายกันไปตามหาตัวเบนแต่ว่าก็ไม่เจอเลยมอร์เฟียสเขาก็คิดว่าสงสัยอยู่กับนีโอแน่ๆแต่ว่ายังไงพวกเราก็ย้อนกลับไปช่วยพวกนั้นไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันฆ่านีโอกับทรินิตี้ได้จริงมันก็จะมีระเบิด EMP อยู่ในมือสุดท้ายพวกเราก็จะไม่ได้กลับไซออนไปด้วยเพราะงั้นเรื่องนี้ต้องปล่อยสองคนนั้นจัดการแล้วแหละแล้วทางด้านนีโอที่ได้ยินทรินิตี้เรียกให้ช่วยตอนนี้สมิธมันก็จับตัวทรินิตี้เป็นตัวประกันเอาไว้สมิธเขาก็พูดเป็นนัยๆว่านีโอน่าจะรู้ดีว่าเขาเป็นใครไอ้เรื่องที่เขาเป็นใครตอนนี้ช่างมันก่อนเขาก็บอกให้นีโอทิ้งปืนแล้วก็หันหลังไปซะนีโอเขาก็ยอมทำตามไม่งั้นทรินิตี้ก็โดนฆ่าแล้วพอนีโอทิ้งปืนแล้วเดินหันหลังไปสมิธมันก็ผลักทรินิตี้ลงไปในท่อจากนั้นก็รีบมาหยิบปืนจนกระทั่งตอนนี้นีโอเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้นี่มันเป็นใครวะถามจริงนีโอฆ่ากันมาจะ2ภาคแล้วมึงยังจำกูไม่ได้เหรอนีโอก็นึกออกเลยว่าสมิธแน่ๆแต่ว่าสมิธมันมาอยู่ในร่างนี้ได้ยังไงและระหว่างที่กำลังแพร่มกันอยู่ทรินิตี้เธอก็ดึงฟิวออกมาอันหนึ่งจนไฟในยานดับนีโอเขาก็เลยใช้จังหวะนี้เข้ามาแย่งปืนพอสู้กันสักพักหนึ่งสมิธมันก็เอาสายไฟมาจิ้มตานีโอทีนี้กลายเป็นว่านีโอเขาตาบอดสองข้างเลยสมิธมันก็ล่อให้นีโอเข้ามาหาใกล้ๆแต่พอจะเอาไม้ฟาดนีโอเขาก็หลบได้อีกอึ้งเลยมันรู้ได้ไงวะเนี่ยนีโอเขาก็บอกว่าเขามองเห็นพอเขาจัดการกับสมิธได้เขาก็มาหาทรินิตี้นีโอบอกว่าเขาไม่เป็นไรตอนนี้เราต้องรีบไปที่นั่นก่อนและที่ไซออนตอนนี้ทุกคนก็เตรียมหุ่นยนต์พร้อมรบทางด้านมอร์เฟียสที่กำลังขับยานมาถึงไซออนพวกเขาก็เจอกับพวกจักรกลฝูงหนึ่งที่ดักหน้าพวกเขาเอาไว้ แล้วพอพวกจักรกลรู้ตัวพวกเขาก็ต้องรีบหนีไปทางอื่นก่อนแล้วที่ไซออนตอนนี้พวกจักรกลก็ขุดกันมาจนถึงเมืองแล้วพอพวกจักรกลมันขุดทะลุมาได้ผู้บัญชาการเขาก็สั่งให้ยิงทันทีทุกคนก็พยายามยิงอัดเข้าไปในรูแต่ก็มีหุ่นยนต์บางส่วนที่ยังไม่โดนยิงแล้วก็เข้ามาได้ทีนี้ก็มั่วเลยกลายเป็นหนังสงครามเลยพวกเขาก็ช่วยกันยิงอยู่พักหนึ่งคุณคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมแค่นี้แต่พอผ่านไปสักพักพวกหุ่นยนต์มากันเป็นขโยงเยอะกว่าเดิมอีกและหัวขุดที่ขุดทะลุมาตอนแรกตอนนี้มันก็พยายามขุดต่อเพื่อให้เข้าไปถึงตัวเมืองพวกทหารทุกคนก็พยายามกันพวกมันเอาไว้ที่นี่ถ้ามันเข้าไปถึงตัวเมืองได้เมื่อไหร่มันก็จะไล่ฆ่าทุกคนสองคนนี้ก็เลยพยายามยิงขาของเครื่องเจาะให้มันล้มลงแล้วพอยิงสำเร็จมันก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งพยายามมาฆ่าพวกเธอทั้งสองคนก็เลยต้องรีบหนีก่อนแต่มันก็ยังมีหัวเจาะอีกหัวหนึ่งที่เพิ่งเจาะทะลุเข้ามาและทางด้านยานของมอร์เฟียสตอนนี้พวกเขาก็ยังหนีมาไม่พ้นเลยหุ่นยนต์พวกนี้มันก็ยังไล่ตามมาอยู่หุ่นยนต์พวกนี้มันก็พยายามทำลายระบบขับเคลื่อนไปเรื่อยๆและส่วนชาร่ากับซีทั้งสองคนก็พยายามยิงเครื่องเจาะอีกรอบหนึ่งแต่พอยิงไปหุ่นยนต์พวกนี้มันก็มาขวางทางทั้งคู่ก็เลยต้องรีบหนีเหมือนเดิมแต่ว่าชาร่าเธอก็เป็นคนเดียวที่โดนหุ่นยนต์จัดการและทางด้านล็อกเองที่กำลังคุมกองทัพอยู่ลูกน้องของเขาก็แจ้งว่าตอนนี้เหมือนมียานของเราลำหนึ่งกำลังเข้ามาที่นี่เลยแล้วเขาก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทางเข้าตรงนั้นมีแต่พวกเครื่องจักรเต็มไปหมดเขาก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นแผนตัวล่อของ AI แน่ๆแล้วเขาก็เลยมีคำสั่งไม่ให้เปิดประตูและทางหุ่นยนต์ที่ไล่ตามยานของมอร์เฟียสมามันก็ส่งข้อความบางอย่างให้เครื่องจักรที่อยู่ในไซออนไอ้เครื่องจักรพวกนี้มันก็เลยไปทำลายให้ประตูพังทางด้านล็อกลูกน้องของเขาก็ยืนยันแล้วว่ายานที่ขับมาทางนี้เป็นยานของพวกเราจริงๆและพวกเขาก็ยังขนระเบิด EMP มาด้วยแล้วเขาก็เลยมีคำสั่งให้เปิดประตูแต่พอจะเปิดประตูประตูก็ใช้งานไม่ได้อีกและส่วนทางด้านไซออนตอนนี้มิฟูเน่เขาก็ยิงมันอยู่คนเดียวเลยหุ่นรบตัวอื่นตอนนี้พวกเขาก็โดนจัดการเกือบหมดแล้วด้วยพอกระสุนใกล้หมดเขาก็เรียกให้หน่วยเสริมมาเติมกระสุนและคนที่มาเติมกระสุนก็จะมีคนคุ้มกันอีก2คนทั้ง2คนก็โดนหุ่นยนต์เก็บไปทีละคนเด็กคนนี้เขาก็พยายามเติมกระสุนให้กัปตันแต่พวกหุ่นยนต์มันก็พยายามมาขวางไว้อีกกล่องกระสุนกล่องนี้มันก็ยังไม่เข้าล็อกของมันเลยเด็กคนนี้เขาก็เลยพยายามถีบให้มันเข้าและพวกหุ่นยนต์ตอนนี้พวกมันก็กำลังรวมกันเป็นกลุ่มจากนั้นพวกมันก็พุ่งเข้ามาหามิฟูเน่และต่อให้เขาจะยิงสวนยังไงมันก็ไม่ทันอยู่ดีสุดท้ายมิฟูเน่เขาก็โดนลุมจนตายและส่วนเด็กคนนี้ที่แอบอยู่ด้านหลังหุ่นยนต์เขาก็ยังรอดและก่อนจะตายมิฟูเน่เขาก็บอกกับเด็กคนนี้ว่ามียานของเราลำนึงกำลังมาที่นี่เขาก็อยากให้เด็กคนนี้ช่วยเปิดประตูให้ทีพอหนุ่มคนนี้เขาก็ยังขับหุ่นยนต์ไม่คล่องเลยโปรแกรมฝึกเขาก็ยังไม่ผ่านมิฟูเน่บอกว่าเขาเองก็ยังไม่ผ่านโปรแกรมฝึกเหมือนกันและเด็กคนนี้เขาก็ตัดสินใจขับหุ่นยนต์มาเพื่อเปิดประตูทางด้านของพวกมอร์เฟียสตอนนี้ยานของพวกเขามันก็เริ่มไม่ไหวแล้วถ้าเกิดว่าประตูยังไม่เปิดก็มีแต่ต้องกดระเบิด EMP เท่านั้นทางด้านล็อกที่เข้าใจว่ามิฟูเน่เป็นคนขับหุ่นยนต์ตัวนี้เขาก็พยายามติดต่อไปบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่2นาทียานของมอร์เฟียสก็จะมาถึงที่ประตูและคนที่ได้ยินเรื่องนี้ก็มีแค่ซีคนเดียวและพอเด็กคนนี้จะยิงตัวถ่วงน้ำหนักทิ้งมันก็มีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาขวางเอาไว้โชคดีที่ซีมาช่วยไว้ทันจากนั้นเขาก็ยิงตัวถ่วงน้ำหนักทิ้งทันทีประตูมันก็เริ่มค่อยๆเปิดออกมาพอไนโอบีเห็นว่าประตูเปิดเธอก็เร่งความเร็วของยานแล้วก็พุ่งเข้าไปเลยจากนั้นลิงเขาก็เป็นคนกดระเบิด EMP หุ่นยนต์ที่อยู่ในโดมนี้ก็เลยตายทั้งหมดทุกคนก็ดีใจกันที่จัดการหุ่นยนต์ทุกตัวที่อยู่ที่นี่ได้ส่วนซีก็ดีใจที่ลิงสามีของเธอกลับมาได้อย่างปลอดภัยแต่พอกัปตันทั้ง3คนได้เจอกับล็อกล็อกเขาก็บอกว่าสงครามนี้มันยังไม่จบเพราะว่าพวกคุณเพิ่งใช้ระเบิด EMP ระเบิดเครื่องมือไฟฟ้าทุกอย่างที่อยู่ที่นี่แน่นอนว่าอาวุธของเราเองก็โดนไปด้วยแล้วถ้าเขาเป็น AI รับรองได้ส่งหุ่นยนต์กลับมาที่นี่อีกแน่ๆเพราะงั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันซ่อมให้ระบบกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นอย่างที่ล็อกบอกพวกหุ่นยนต์มันก็แห่กันมาอีกรอบหนึ่งล็อกเขาก็เลยสั่งให้ระเบิดที่นี่ให้หมดและทางด้านสามกัปตันพวกเขาก็มาเจอคนของสภาสภาก็ถามว่าทำไมเนโอบีถึงเอายานของเราให้กับนีโอก็เพราะว่าเทพยากรเคยบอกเธอไว้ในสักวันหนึ่งนีโอจะต้องการความช่วยเหลือจากเธอซึ่งเธอจะช่วยหรือว่าไม่ช่วยก็ได้แต่ประเด็นก็คือนีโอเขาเอายานไปที่ฐานทัพของพวกมันแล้วแถมยังไม่เอากระสุนไปเลยสักนัดและส่วนทางด้านนีโอตอนนี้พวกเขาก็ขึ้นมาถึงผิวโลกนีโอก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้เมืองมากๆและเขาก็บอกให้ทรินิตี้ขับยานไปที่สายไฟ3เส้นนั้นสายไฟทั้ง3เส้นมันจะพาพวกเราเข้าไปในเมืองและทางด้านเครื่องจักรที่ถูกขังเอาไว้ที่นี่พวกมันก็กำลังช่วยกันซ่อมหัวขุดอีกรอบหนึ่งล็อกเองก็ได้รับรายงานแล้วว่าพวกมันจะเริ่มขุดอีกครั้งล็อกเขาก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับสภาเขาก็คิดว่าน่าจะเหลือเวลาแค่2ชั่วโมงถ้ามันขุดเข้ามาได้เมื่อไหร่เขาจะใช้อาวุธทุกอย่างที่มียิงใส่พวกมันแต่ถ้ายังจัดการพวกมันไม่ได้อีกที่เหลือก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วแหละถ้านายพลพูดถึงขนาดนี้พวกเราก็สบายใจเนาะและส่วนทางด้านนีโอกับทรินิตี้ที่ขับยานตามสายไฟมาเรื่อยๆทรินิตี้ก็ถามนีโอว่าเห็นไหมพวกมันรอยิงเรากันเป็นแถวเลยนีโอเขาก็บอกว่าเห็นทรินิตี้ถามว่าพวกเราจะรอดใช่ไหมนีโอเขาก็บอกว่ารอดอะรอดก็รอดปืนแม่งไม่มีลูกสักนัดทรินิตี้เธอขับยานตรงเข้าไปเลยและยานพวกนี้มันก็เริ่มยิงระเบิดมาทางนีโอนีโอเขาก็ใช้พลังของเขาระเบิดลูกกระสุนพวกนี้ทั้งหมดแต่ว่าไอหุ่นยนต์ปลาหมึกมันก็เข้ามาพังยานอีกนีโอเขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วพวกมันมาเยอะเกินไปเขาก็เลยให้ทรินิตี้ขับยานขึ้นไปด้านบนแล้วพอขับยานขึ้นมาด้านบนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ทำลายระบบของหุ่นยนต์พวกนี้และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทรินิตี้ได้เห็นแสงอาทิตย์จริงๆเรื่องนี้มันก็ยังไม่จบพอคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็ทำลายระบบไฟฟ้าของยานเหมือนกันนีโอเขาก็เลยบอกว่าให้เริ่มสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งและยานลำนี้ก็กำลังตกเข้าไปในเมืองทรินิตี้เธอก็กำลังสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อเบรกยานยังดีที่เบรกยานได้นิดนึงยานมันก็เลยยังไม่ระเบิดแต่ด้วยความที่ชนแรงไปหน่อยทรินิตี้เธอก็โดนเหล็กเสียบพรุนเลยแต่ถึงยังไงนีโอเขาก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้อยู่ดีแล้วที่ไซออนเองพวกเครื่องจักรมันก็เจาะจนมาถึงเมืองทางนีโอตอนนี้เขาก็เข้ามาถึงเมืองต้นกำเนิดของ AI ได้แล้วพอเดินตามแสงที่เขาเห็นมาเรื่อยๆนีโอเขาก็เข้ามาถึงใจกลางเมืองต้นกำเนิดนีโอเขาก็รู้สึกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวสั่งการหุ่นยนต์ทั้งหมดนีโอเขาก็ต้องการมาเจรจาด้วยซึ่งตอนนี้โปรแกรมของสมิธมันเติบโตเร็วเกินไปและอีกไม่นานสมิธมันก็จะครอบครองเมืองนี้ไปด้วยนีโอเขาก็บอกเลยว่าไม่มีใครหยุดสมิธได้นอกจากเขา AI มันก็บอกว่ามันไม่ต้องการให้ใครช่วยนีโอเขาก็เลยเสนอว่างั้นก็ฆ่าเขาเลย AI มันก็รู้ดีว่ามันจัดการกับสมิธไม่ได้มันก็เลยถามว่านีโอต้องการอะไรและสิ่งที่นีโอต้องการก็คือสันติและพวกหุ่นยนต์หมึกตอนนี้ที่บุกเข้ามาในเมืองอยู่ๆพวกมันก็หยุดโจมตีทุกคนมอร์เฟียสเขาก็รู้สึกได้ว่านีโอน่าจะทำสำเร็จและส่วนทางด้านนีโอตอนนี้เขาก็เชื่อมต่อกลับไปที่เมทริกและตอนนี้โลกของเมทริกก็โดนสมิธยึดไว้ทั้งหมดทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็กลายเป็นสมิธและสมิธมันก็เดินออกมาบอกว่าไม่นึกเลยว่านีโอจะกลับมาที่นี่อีกจากนั้นสมิธเขาก็เข้าไปหนึ่งหนึ่งกับนีโอ สมิธตอนนี้มันก็มีพลังใกล้เคียงกับนีโอเลยทั้งคู่ก็ไปต่อยกันในตึกมั่งต่อยกันบนฟ้ามั่งและส่วนสมิธคนอื่นเขาก็ยืนมองเหมือนเดิมจากนั้นสมิธคนนี้เขาก็จับนีโอทุ่มลงมาที่พื้นแล้วพอนีโอเริ่มสู้สมิธไม่ได้สมิธเขาก็ทำการยึดร่างของนีโอแล้วพอนีโอกลายเป็นสมิธเขาก็ถามว่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนีโอที่กลายเป็นสมิธก็บอกว่าใช่แต่ว่าทั้งหมดมันก็คือแผนที่นีโอวางเอาไว้และพอนีโอได้กลายเป็นสมิธ AI มันก็อัดพลังงานทั้งหมดเข้าไปในร่างจริงของนีโอและทำให้ร่างของเขาในโลกแมทริกมันทนไม่ไหวจนเกิดระเบิดแน่นอนว่าสมิธทุกตัวมาเชื่อมต่อกันเพราะงั้นการอัดพลังงานเข้าไปมันก็เลยเชื่อมไปถึงสมิธตัวอื่นด้วยทำให้สมิธทุกตัวค่อยๆระเบิดตามกันมาและตามที่ AI ได้ตกลงกับนีโอเอาไว้ถ้าเกิดว่านีโอทำสำเร็จเขาก็จะยุติสงคราม AI มันก็เลยสั่งให้หุ่นยนต์สังหารกลับมาทั้งหมดและสุดท้ายเมืองไซออนก็ไม่ถูกโจมตีและทีนี้มอร์เฟียสเขาก็ยิ่งมั่นใจเลยว่านีโอทำสำเร็จและพอทุกคนรู้ว่าไม่ต้องทำสงครามต่อพวกเขาก็ดีใจที่ไม่ต้องมาถูกฆ่าที่นี่และทางด้านนีโอมันก็เหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาและทางด้าน AI ที่กลับมาควบคุมเมทริกได้ AI มันก็เปลี่ยนให้เมทริกกลับมาเป็นเหมือนเดิมและตอนนี้ผู้สร้างกับเทพพยากรณ์ก็มาเจอกันผู้สร้างเขาก็บอกว่าสำหรับใครที่อยากออกจากโลกของแมทริกตอนนี้เขาก็ไม่ห้ามใครทั้งนั้นและเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate กันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ